สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกคนอยู่คนเดียวจ้ายังกำลังวุ่นวายยังกำลังปนี้ วันนี้เราก็กลับมาช่วยงานที่ บ้านนะคะ เมื่อวานนี้แหละ ที่คุณอาหมีทำ น้ำจิ้มขนมจีนเมื่อวานนี้เนาะเราก็มาช่วยงานตอนเช้าเออไม่ใช่ตอนเช้าตอนนี้สิบเอ็ดโมงสิบสองโมงเลย เพิ่งมาถึงค่ะ
เมื่อเช้าทำอะไรอยู่
กูพากันนอนตื่น
สร้างที่หนาเลย สร้างความยัง
พากันค่ะ เบิ้งหยอก
ต้องเห็นมันคือเก่าเอามาแม่ ทำลายหลักฐานดิบอกทำลายหลักฐาน
ใช้หลักฐานนะมาเอาคืนมาเดี๋ยวนี้ เออเอาคืนมา พี่น้องเอ้ยคำว่าอะไรก็หยอกกัน ตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่บ่
คุณอาเฮากำลังเริ่ม
บ่พี่อะบ่เท่านี้บ่
เพิ่นลาบอีกพี่น้องเอ้ยบ่ลาบบ่พอ ฝีมือคุณอาแสดงนี่รับรองแซ่บเอากำลังว่ารับรองนัวแซ่บไหม
จองเลย ฮะ
นี่อาจารย์
จองไม่เที่ยงเลย
เอามาใช้เอามามันแม่
ยังยังได้ถ้วยหนึง
อันสามเสี่ยวเพิ่นสิเป็นแผนกอ่าคุณอาจะเป็นแผนกตักลาบพี่น้อง คุณอาก็จะเป็นแผนกยำคุณอาก็จะเป็นแผนกลาบค่ะ
อันพวกคน
ส่วนผัวน่ะก็เป็นแผนกเสิร์ฟค่ะ
เล่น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 
ร้านฟิวเขาตาเด้อ
มีดความรักเปิ้ล
ใส่บีบีอันอันนี้จะประมาณบีสดพี่น้องบีขวดเนาะ
มีแต่เจ้าบินน่ะนะ
เพิ่มความคมความนัวลงไปเนาะ
ต้องล่างดอกเขามาเอ่ย แม่ แถวมันเสียไปแล้วเอ้ย
รู้สึกว่าตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่ ส่วนหนูน่ะเหรอพี่น้องยืนคุ้มค่ะ <laughs> ทั้งกินทั้งคุ้มพี่น้องเอ๋ยเอา
โอ้ยเนาะ
น้ำปลาคาล้านพี่น้องแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เป็นใช่เด้
โอ้ยคุณอาตาแซ่บเลยเด้ย่างแต่ขาดแต่น้ำปลาพี่น้อง
แล้วก็ใส่ผักลง
แม่น ปลา ขายขาดอะไร
เพราะนั่นยิงยันบ่บ่
คุณอานุ่นนี่สุดยอดแต่ละคนพี่น้องเอ้ย
สตรอเบอรี่
ว่าไม่ว่าว่ายังเกาะ
สตรอเบอรี่
เขียนเอาเรื่องของนายเจ้าน่ะ ปิดแค่ปิดเดียว
โอ้ยพี่น้องเอ้ย อยู่บ่อยู่ก็สิเอาพี่เข้าตากันเลยเนาะ เว้ยเมื่อกี้เห็นนั่งกินข้าวอยู่เอ้ย เขาใส่งานอีกแล้ว
แม่นี่แม่ตอนนี้
ทีนี้ไปทางไหน
ครบแล้วใส่งานดูแหละ ไปพักผ่อน
จานี้บ่ม่อมดอก
นั่นบ่
แม่น นี่นี่จะเห็นบ่จานน้ำนูถือนี่เห็นบ่
พี่น้องมันมาซอยเอื้อยเลย
เห็นหยัง
บ่าวจื้ออยู่บ่เอื้อยนี่นะ
ผู้ใด อ้า ไตต้นเอื้อยคอยเด้ ไตต้นเอื้อยคอยได้นั่งตากแดดโอ้ย เฮ็ดจังได อย่าให้น้องไปนั่งแทนหยุดห้ามเว้าคำนี้เด็ดขาด เพื่อนนั่นน่ะก็พี่น้องเอ้ย จ้าเฮิงปานใดเด้ ถ้าได้น้องเคยเนี่ยเสียนให้น้องเคย เจ้าเฮ็ดแทนดอก ตอนนี้น้ำปลาเฮาก็กลับมาเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย พักก็ใส่แล้ว คุณอาหนูขอซิมเนี่ยได้แล้วไง ฝีมืออาแดกนั่นอาซาแดกนั่นพี่น้องเอ้ยรับรองความแซ่บอยู่นี่
น้องสิบอกว่าแซ่บย้อนเป็นนัว
แม่นแซ่บย้อนแป้งนัวพี่น้องเอ้ยเอา แม่นจะบอกว่าแม่นย้อนฝีมือติ แซ่บย้อนฝีมือนั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ตัวกูนี่
พี่น้อง
ปัดซื้อส่งเลย
ว่าเลือกแตกดูเอา
บ่เบิ่งสภาพตัวเอง
บอกเก็บรายละเอียดมันกันแตกแหละคุณอาก็เออ แซ่บแล้วพี่น้องเอ้ยคุณอาเห็ด
ตามหมู
ค่ะ ขายขาด โอ้ยท่าหน้าผู้บ้าย่อ
ส่วนใส่
เอาหอมบัวใส่โลดใส่โลด
แขกผู้มีเกียรติทุกท่าน ประกาศประกาศแขกผู้มีเกียรติทุกท่านตอนนี้ราบเราพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ
เริ่ม เริ่มได้
ใส่คนนี่ลูกนี่
วุ่นวายในครัวพี่น้องอันดับหนึ่ง
ได้ไหม ได้มึงยิ้มนะ ยิ้ม
สิกินข้าวอีกพี่น้องเอ้ย กินกินย่างไปเบิดจานหนึ่งยังบ่อิ่มเด้อค่ะ
นอนเอง รักล่ะ
โอ้ย
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดแจ่วพี่น้องเอ้ยจ้ำจุโอ้บ่แม่นแม่นแล้ว
ข้าวนะเอ้ยเอาไม้เท่านี้อันกาแฟนะ
ยอดแต่แขกแต่คนเฮาก็หิวข้าวพี่น้องเอ้ยเฮาก็กินข้าวซะก่อน สวยก็กินไปซ้อนซ้ำค่ำบางหนึ่งนี่นะกินไปกินมาเพราะว่าโอ๊ยบ่อยากขายเขา ขายยังอาคอยอีกละบ่ฮะ ขายยังอาคอยอีกเลย
โอ้ย
ฮะ
ก็จะเอาให้อันนี้นะ
บ่ชันตีมาแบ่งร้านแน่
อยู่ไหนล่ะนี่
เฮ้ย สิมากินกระจงละลายเลย ไปเลยตั้งสี่ถ้วยสามถ้วยยังเห็นสี่
สร้างข้าวหมดพอ
เฮ้ย
บ่แต่ที่เราจะไปมันเลย
เอาหามาได้ยินว่าสิไปนั่งกินกันมา
นอนนาย
นอนเลย
ไว้ใช้ทานนะ ไปนี่ไปนี่ถึงพูด
เราขนมมากินแต่ไม่เคย
ญาติยังอาญาติยังให้หนูญาติน้ำแน่ เอา
ยั่วยั่วอยู่บ่
เอาญาติบ่ทานซะแหม่ ป้า
มันจืดแต่มือบ้านหาเด้
บ่
จืดแต่มือบ้านหา ใช่ผัดกะเพรายังบ่
หนูบ่จื้อมื้อใดกับนี่หัวหน้ามาแล้วหัวหน้ามา
เจเจ
จื้อมื้อนั้นเด้ เมื่อแม่อันนี้แม่โทรมื้อนั้นแม่นบ่ตอนแรกน่ะแม่นะเออ ตอน ว่าผู้อยู่บ้านหาผู้อยู่บ้านหาเออก็เลยจื้อมาเลยเอา
อ๋อเดี๋ยวกูเป่า
ผู้ชายสิมาอีกแต่พี่น้องเอ้ย แม่ ใบหนูไปน้ำบ่เรื่องลาดผู้ชายเนี่ยหนูถนัดได้ อ้าวตายแล้วฮะ ข้ามาข้ามาน้ำกัดจะคน โอ้ให้หนูนั่งอยู่ไซสนะ โอ้ตายเลย คุณแม่ให้หนูนั่งอยู่ไซสะ พอนั่งทางกลางอ่ะเนาะ เลิศเอ้ย แซ่บพี่น้องเอ้ยเรื่องกิน แซ่บบ่ เฮ็ดให้เขาพี่น้องจงไว้เจ้าของหน่อยหนึ่ง แม่นเอื้อยนี่แม่นยอมรับ อันนี้บ่ขาดดอกเกือบซื่อๆ แม่น
มาหน่อยแม่ยังไปอิ่มนะ อิ่มหรือเปล่า
เบิดไปกะละมังบักใหญ่แล้วอ้าวเอ้ย
แซ่บอยู่
แน่นอน
เราอยากซื้อ โหร้านอาหารมากระเจ๊งไปเลยนะ
<laughs>
ไม่กูไม่ได้แจ้งงานนั่นนั่นนะมันมีคนซื้อ
กันนั่นแหละมันหมดแซ่บพันแล้ว
เพิ่นแซ่ลงครบพ่อกันเก้าเล้านะคอยหัวจะจะเขาจะใส่
ยังก่อน
เจ้าแซ่เนี่ย
เออลงโกห้อง กันนั่นแหละเอาเกาเหลา
เจ้าแซ่ของพ่อเกาเล้านะคอยหัว
บ่หนูบ่ได้เข้าเบิ่งว่าอันเหตุใดคุณอาจะได้ซื้อนี่
แซ่เขาบอกของคนเองเนี่ย
เออ
ได้หนาวเลย
กระตาโหลดกู มันได้ดี
อ่ะอาแต่หน้าบ่
เออ
นั่นนั่น ไอ้พิมไอ้พิมไอ้พิมแน่ไอ้พิมถามดูก็ถามกันว่า บอกพัวไปโยกพระเขาเพชร
ผู้หนึ่งแต่งอันเส้นผู้หนึ่งแต่งน้ำ เอาแต่น้ำ
น่ะมาหาอ้ายเลย
ไปพุ่น โอ้ยสิไปพุ่น สิไปพุ่น พุ่น อ้าววุ่นวายอะไรพี่น้องเอ้ย
เกรง เขาเกรงใจนะเลย
อ้อยบ่เบิดซ้ำแจ่วหั้นนะ ซอยกันพี่น้องตอนนี้ก็พายกระเป๋าอยู่เอื้อยซีอยู่เงินเพิ่นหลายหลายนะคึกๆกระเป๋าเพิ่นน่ะ นะคึกๆอยู่กระเป๋าเพิ่นนี่นะ
พ่อไทย
กระเป๋าเอื้อยซีปะหาไปแบ่งกันปะ
จักมีหยังจะไปเบะ
จักมีหยังก็ยังว่าบ่ทันได้เบิ่งซ้ำนี่ เจ้าของเพิ่นก็ยังคาล้างถ้วยอยู่ ธรรมดานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เจ้าของงานเพิ่นกำลังเออเจ้าของอันกระเป๋าเพิ่นกำลังถ้วยพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่าเริ่มวุ่นวายขึ้นกว่าเก่าพี่น้องเอ๋ย วันหนึ่งนี่คือว่าปกติอยู่ อันจักไผเฮ็ดหยังบัดนี้นะพี่น้องเอ๋ยวุ่นวายขึ้น เออแขกมาอีกพี่น้อง
ห่อได้จะห่อนะพี่น้อง
คุณอาวทำมาห่อ
หมอ ปักจอย
ซอยกันคนละไม้คนละมือโอ้ย พี่น้องเอ้ยเฮาก็สิขอเก็บความวุ่นวายไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง ไปเจอกับความวุ่นวายคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้า เพจเวียกซอยเขาก่อนไปซอยความวุ่นวายก่อน